ลองทายกันนะคะว่าน้องแมวตัวนี้เป็นใครนะคะ น้องแมวตัวนี้คือ น้องก้านมะยมนี่เองนะคะ เวลาท่านอนของน้องก้านมะยมเนี่ยจะมีแปลกๆมาให้ดูตลอดเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เขาหลับเนี่ยจะหลับแบบทิ้งตัวนะคะ แสดงว่าเขามีความสุขแล้วก็สบายใจที่ได้นอนในบ้านหลังนี้นะคะ เวลาที่น้องแมวหรือน้องหมานอนหงายท้องแผ่สองขาหรือว่า นอนแบบสบายใจเนี่ยเราน่าจะดูท่านอนเขาได้ออกนะคะ ว่าเขามีความสุขมากขนาดไหนนะคะ แล้วส่วนของน้องชบาแก้วที่เพิ่งไปทำหมันมานะคะ วันนี้เป็นวันที่ประมาณวันที่สี่ที่ห้าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอครบเจ็ดวันเนี่ยก็ไปตัดไหมนะคะ แล้วระหว่างสามวันแรกที่ไปทำหมันมาเนี่ยคุณหมอก็นัดดูแผลด้วยนะคะ แล้วก็แผลดีมาก แล้วก็ดูเขาอ่าไม่ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรนะคะ ก็ดูยังอ่ายังนิ่งๆอยู่นะคะ ก็สงสารมากนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ถ้าเทียบกับน้องก้านกล้วยเนี่ย แล้วเวลาที่เขานอนเนี่ยเขาจะอ้อนนะคะ ชอบมาอยู่ใกล้ๆตัวผู้กองนะคะ เวลาที่อ่าอยู่กับเขาเนี่ยเขาจะชอบให้เกาคอนะคะ คงก็คงจะเจ็บแหละนะคะ แผลที่ทำมา แต่ว่าต้องใส่คอล่าไว้แบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยเอาปากเอาฟันเนี่ยไปแทะอ่าพลาสเตอร์ แล้วก็รอยไหมที่เย็บแผลนะคะจะบอกเขาให้อดทนนะคะ เดี๋ยวคุณหมอก็ให้แกะแผลให้ถอดคอล่าได้แล้วนะคะ แล้วที่เห็นนอนอยู่ข้างหลังนั่นคือพ่อนมทองหยอดนะคะ แล้วก็มองไกลออกไปคือน้องนำเงินนะคะ ท่านอนนี้แต่ละตัวเนี่ย บ่งบอกถึงความสุขสบายมากๆเลยนะคะ น้องชบาแก้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่รักของน้องแมวในบ้านทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็เข้ากับน้องแมวในบ้านได้ทุกตัวเลยไม่มีใครเกเรเขาเลยนะคะ โดยเฉพาะพ่อนมทองหยอดเนี่ยก็เอ็นดูเขาน้องพ่อนมทองหยอดเนี่ยเขาจะเอ็นดูลูกแมวเล็กๆอยู่แล้วนะคะ และน้องชบาแก้วเนี่ยเป็นน้องเล็กที่สุดในบ้านนะคะ แล้วตัวสุดท้ายที่เข้ามาในบ้านเนี่ยไม่ใช่น้องชบาแก้วจะเป็นน้องมะละกอนะคะ ก็รอน้องมะละกอกับน้องก้านกล้วยที่เป็นคิวที่จะไปทำหมันต่อไปนะคะ น้องแมวเพศเมียเพศเมียในบ้านเราเนี่ยทำหมันหมดสิ้นแล้วทุกตัวนะคะ ก็เหลือน้องแมวเพศผู้แค่สองตัวคือน้องมะละกอกับน้องก้านกล้วยเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำหมันเนี่ยเป็นวิธีการคุมกำเนิดน้องหมาน้องแมวได้ดีที่สุดนะคะ ห้ามฉีดยาคุมนะคะ เพราะจะทำให้มดลูกเนี่ยเขาเน่า บางทีเราฉีดเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะผสมพันธุ์กันแล้ว แล้วก็มีลูกเล็กๆอยู่ในท้องแล้วนะคะ อย่างเช่นแม่มณีในบ้านเราเนี่ยถูกเจ้าของเดิมเนี่ยฉีดยาคุม แล้วลูกเนี่ยตายในท้องตายจนเน่าจนแห้งจนแข็ง แล้วคิดดูว่าเขาจะเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวกันในการคุมกำเนิดน้องหมาน้องแมวเนี่ย ทำหมันเท่านั้นนะคะ ทำหมันเนี่ยทำครั้งเดียวแล้วจบเลยนะคะ ไม่ต้องมาเป็นห่วงว่าเป็นห่วงเป็นกังวลว่าเขาจะมีท้องมีลูกน้อยในท้องอีกต่อไปนะคะ นี่พ่อการมายมของเรานะคะ นอนได้ทุกที่แล้วก็หลับได้ทุกที่นะคะ มีความสุขกับการกินกินกินเก่งมากนะคะ น้องก้านมะยมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนก็แล้วแต่ แล้วส่วนเรื่องของน้องหมานะคะ ตอนนี้ผู้กองเป็นห่วงแม่แคมป์กับน้องยูโร จริงๆแล้วแม่แคมป์กับน้องยูโรเนี่ยมาปักหลักอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะคะ แล้วก็มาหลบอยู่ตามสุมทุมพุ่มพุ่มไม้จนกระทั่งผู้กองสงสารแล้วก็เปิดโรงรถให้เข้ามานอน ซึ่งเขาก็เข้ามานอนบ้างไม่นอนบ้าง บางทีก็วิ่งกลับไปในแคมป์คนงานของเขาเหมือนเดิมนะคะ และตอนเนี้ย แม่แคมป์เนี่ยหายไปจากหน้าบ้านผู้กองเนี่ยร่วมสองสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็ไม่หายไปพร้อมกับน้องยูโร แล้วส่วนน้องบอดี้การ์ดกับน้องยูเคเนี่ยผู้กองจะไปเจอเขาตรงที่ ตรงทางเข้าทางเข้าทางที่เขาสร้างหมู่บ้านนะคะ ตรงจุดที่ผู้กองเคยเจอแม่แคมป์ตรงนั้นแหละ แต่ว่าจะเจอเขาแค่สองตัวเท่านั้น แม่แคมป์กับน้องยูโรเนี่ยหายไป แต่ก็ยังดีใจที่สามารถทำหมันแม่แคมป์กับน้องยูโรไปได้ทันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ เขาก็จะไม่สามารถไปมีท้องไปคลอดลูกเล็กๆไว้ให้น่าสงสารให้ลำบากตากตำนะคะ อย่างน้อยเขาก็ไปกันสองตัว ผู้กองคิดว่าไม่น่าจะมีใครจับตัวเขาไปได้เนี่ยนะผู้กองจะมาเจอน้องบอดี้การ์ดแล้วก็ไม่ได้เป็นแผลอะไรนะคะ ผู้กองเข้าใจว่าเป็นแผลแต่เหมือนเขาไปเล่นขี้โคลนเปื้อนมา จะเจอน้องบอดี้การ์ดแล้วก็น้องยูเคนะคะ ซึ่งแผล เน่าๆตรงปลายเท้าเขาเนี่ยก็แห้งดีแล้วนะคะ ซึ่งผู้กองพยายามจะจับแล้วก็ให้ลูกๆของเด็กในแคมป์คนงานเนี่ยช่วยจับ ซึ่งไม่สามารถจับได้จริงๆ
เจอยูเคมากินแล้ว ยูเคกิน อ่ะ ไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายกินเถอะลูก
ยังไงเขาก็ไม่ให้จับนะคะ แต่ที่ดีคือแผลที่ปลายเท้าที่อักเสบอยู่เนี่ยแผลแห้งดีแล้วนะคะ
กินเลย ไหนให้แม่จับได้ไหม
แล้วก็ช่วงนี้ฝนก็ค่อยๆซาลงแล้วนะคะ อาจจะทำให้ขาเขาเนี่ยไม่ไปเปียกน้ำ อาจจะทำให้แผลหาย แต่ว่าความเดินกระโผลกกระเพกอย่างเงี้ย ก็จะยังคงอยู่นะคะ ผู้กองเนี่ยจะแวะมาดูเขาทุกเย็น ในวันที่พาน้องแมวเนี่ยไปหาหมอนะคะ ก็จะจอดแวะดู แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยไปทำงานก็จะขับผ่านจุดเนี้ย
ยูเค แม่เห็นหนูแวบๆจ้าเอ
ตอนเช้าจะไม่ค่อยเจอใคร แต่ว่าตอนเย็นเนี่ย
บอดี้การ์ดแล้วแม่แคมป์ไปไหนลูกฮะ
ในแคมป์คนงานเนี่ยรื้อแคมป์คนงานออกก็เลยทำให้มีน้องหมาเนี่ยถูกทิ้งอีกนับสิบตัว ผู้กองก็ใช้อาหารที่พี่น้องส่งกันมาเนี่ยนะคะ ตักแบ่งไปจากน้องๆในบ้านตักใส่ถุงไปแล้วไปวางไว้ตรงจุดนั้นน่ะประมาณวันละ สองถึงสาม กิโลนะคะ ขออนุญาตพี่น้องที่ส่งอาหารมาให้น้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยแบ่งปันไปตรงนี้นะคะ เพราะว่าพอเขารื้อแคมป์คนงานไปเนี่ยพวกคนงานเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผู้กองเคยขับรถเข้าไปดูเนี่ยเป็นชาวเขมรนะคะ น่าจะกลับบ้านไปเพราะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เขาก็ตอนที่เขาอยู่เนี่ยผู้กองก็เห็นเขาก็เลี้ยงดูดูอยู่ดูแลน้องหมาเหล่านั้นอยู่ แต่พอพวกเขากลับไปเนี่ยเขาก็ทิ้งเขาก็ไม่สามารถพาน้องหมาเหล่านี้ไปด้วยได้นะคะ เห็นว่ามีส่วนใหญ่จะเป็นสีดำแล้วก็มีหน้าตาแปลกๆมาหลายตัวทีเดียว
หาแม่มาเร็ว อ่ะกินแล้วไปละนอน
นี่ก็เป็นอาหารที่ส่งมาเมื่อเช้านี้นะคะ ผู้กองก็แกะออกดูเป็นอาหารน้องแมวนะคะ ก็ขอบคุณมากๆหลายยี่ห้อเลยนะคะ แล้วก็เป็นของอาหารหมาแล้วก็ทรายแมวของน้องหลิงจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็เป็นกระสอบสีเหลืองนี้นะคะ ที่ที่ส่งมาให้สำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ เดี๋ยวผู้กองจะรวบรวมแล้วก็รวมถึงอาหารกองนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวผู้กองจะรวบรวมนะคะ นี่คือรวบรวมไว้ได้แล้วเนี่ยคือน้องลูกบวชเนี่ยเวลาผู้กองเทิร์นกระสอบอาหารไว้แบบนี้เขาก็จะมาปีนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไปทะเลาะกับน้องแฮร์รี่ ซึ่งเขานอนอยู่ในกรงแดงๆที่เห็นนะคะ ทะเลาะกันอยู่นอกกรงแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีบาดแผลอะไร เพราะว่าน้องลูกบวชเนี่ยเป็นน้องหมาที่ค่อนข้างแก่ แล้วก็เขาคงมีความสุขกับการที่ได้อยู่ในโรงรถแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผู้กองจะพาไปเที่ยววัดท่าการร้องนะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ถ้าท่านใดเคยมาเที่ยวเนี่ยอาจจะจำภาพจำของวัดท่าการร้องนี่คือเป็นวัดที่ห้องน้ำที่สะอาดที่สุดนะคะ ในเมื่อหลายหลายปีก่อนเนี่ยเคยได้รางวัลห้องน้ำที่สะอาดที่สุดทีเดียว บรรยากาศในตอนนี้นะคะ เนื่องจากเป็นฤดูน้ำหลากนะคะ ทางภาคกลางของประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องรองรับน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำต่างๆ จากทางภาคเหนือภาคเหนือตอนบนนะคะ แล้วก็จะต้องมีการระวังป้องกันในเรื่องของน้ำกันนะคะ จะเห็นว่าคนอาจจะมาเที่ยวน้อยนะคะ เดี๋ยวผู้กองจะพาไปดูตรงริมแม่น้ำนะคะ ในคลิปก่อนที่ผู้กองเล่าไว้เนี่ย ผู้กองพาไปดูจุดวังน้ำวนตรงหน้าวัดพนัญเชิงที่แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักเนี่ยไหลมาบรรจบกันนะคะ หน้าวัดท่าการร้องเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งเนี่ยพอเขาไหลไปเนี่ยก็จะไปบรรจบกันกับแม่น้ำป่าสักตรงแม่น้ำตรงหน้าวัดพนัญเชิงนะคะ แต่ตรงจุดนี้เดี๋ยวผู้กองพาไปดูนะคะ ว่าน้ำเชี่ยวกราดไม่แพ้กับตรงหน้าวัดพนัญเชิงเช่นเดียวกันนะคะ แต่แต่ยังไม่ต้องห่วงที่บ้านผู้กองนะคะ ผู้กองเนี่ยจะมีถนนขั้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีถนนขั้น แล้วก็จะถึงทางเข้าซอยบ้านผู้กองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบ้านผู้กองเนี่ยจะล้อมรอบไปด้วยหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงทั้งหลายนะคะ เขาก็คงไม่ยอมให้หมู่บ้านเขาท่วม ก็จะต้องมีการระวังป้องกัน ผู้กองก็อาจจะได้รับผลพลอยได้ตรงนั้นไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก็ลุ้นกันไปวันต่อวันแล้วทุกอย่างเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขได้หมด ฟังเสียงน้ำไหลเนี่ยก็ดูน่ากลัวทีเดียวนะคะ เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยให้พาไปไหว้หลวงพ่อยิ้มนะคะ ซึ่งอยู่ในโบสถ์ของวัดท่าการร้องนะคะ ถ้าอยากขอสิ่งใดเนี่ยก็ขอกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ